สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาหาหมอ
เป็นไรคะทำไมถึงได้มาหาหมอ
ขาพวกเราอ่ะ ขาพวกเราเป็นขาน้องใหม่เป็นเปื่อย ไปดูกันเลย
เป็นแผลเหรอคะ เดี๋ยวทำไมเป็นแผลล่ะ
เกา
ทำไมคะให้เพื่อนๆดูหน่อย
เป็นเกาค่ะ
ไหนหันมาดูค่ะ นี่นะคะ ขาน้องใหม่นะคะ เป็นแผล อันนี้อันนี้จากสาเหตุจากเกาเฉยๆนะคะ เกาแล้วขาก็เลยเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาพบคุณหมอ มาดูซิคุณหมอจะตัดขาหรือเปล่า อ่ามามาดูมาดูให้คุณหมอดูดิจะตัดจะโดนตัดขาหรือเปล่า
ไม่
อ่า ไปเลยไปดูกันเลยค่ะ อ่าเดินไปค่ะ เดินไป
แต่ว่าหนูอยากกินยากว่า
อ่า ไปให้คุณหมอดู อ่าน้องมิ้นมา
อยากไปยังรอหน่อย
อ่า ไป
หนูปวดเยี่ยวอยู่ว่า
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวข้างหลังไปเลยเลย
หนูก็ปวดเยี่ยวเหมือนกันนะ
ไป เอา ค่ะ เออ มาหาคุณหมอค่ะ เป็นเป็นเป็นแผล ค่ะ อ่าชั่งน้ำหนักมาชั่งน้ำหนักก่อนเร็ว อ่ะ เร็วมาชั่งน้ำหนักก่อน อ่าน้องใหม่ไปชั่งน้ำหนัก อ่าน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ไม่ไม่
น้ำหนัก น้ำหนัก เอายืนเฉยๆจีละยืนเฉยๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปจับตรงนี้อย่าพึ่ง น้ำหนักสิบหกนะคะ น้ำหนักสิบหก อ่า ส่วนสูงเท่าไหร่นี่
สูงขยับมาอีกลูกโอ้ใส่รองเท้า
ขยับเข้าไปอีกนิดนึง
ร้อยพอดี
อ่าหนึ่งร้อยอ่าไปไปหาคุณหมอ
แต่ว่าลบรองเท้าออกน่าจะ
ค่ะ ไปไปหาคุณหมอเลยค่ะ
เป็นยังไง
นี่ค่ะ นี่คุณหมอใจดีเลย
ไม่อยากตัดขา
นี่ ค่ะ
หนูไม่อยากตัดขาเฮ้ยหนูเป็นอะไรลูก
อืม ไม่อยากตัดขานี่ นี่
เป็นอะไรเนี่ย
น้องเก่า
เกลา
เกา เกาแล้วก็
ได้ยากินไหมคะ
คะ
แล้วทำไมมันมีขาวๆด้วย
อันนี้คุณครูติดให้ค่ะ พอดีไปโรงเรียนแล้วเลือดมันออก
โอเคค่ะ
ไป โอ้จะได้ตัดขาเลยนี่คุณหมอนี่
ไม่เอาไม่อยากตัดขา
เด็กดื้อบอกว่าอย่าเกาอย่าเกา เอาไปนั่งรอคุณหมอค่ะ ไปนั่งรอคุณหมอ นี่ ค่ะ อ๋อมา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 หาคุณหมอทางนี้ค่ะ ไปทำแผล โอ้โหนี่ได้ทำแผลนั่นนี่ ไปจะเกือบจะโดนตัดขาแล้วเอาเร็วๆนี่
ทำไมมัน
เอาเข้าไป
ทำไมมันเหม็นเหม็นน่ะ
เออมันก็กินยาไงคะ
เหม็น
อ่ะไปขึ้นเตียงขึ้นเตียงค่ะ
ทำไมหมอได้กินแต่ทุเรียน ทุเรียนเลยของนี่
<laughs> น่ะคุณหมอบอกว่ามีกลิ่นแต่ทุเรียนเลย ไม่เห็นมีกลิ่นแปลกๆเลย อ่ะแม่มิ้นเดินเข้าไปดูน้องสิเร็วๆคุณหมอจะทำแผลให้สวยๆคุณหมอใจดีไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บคุณหมอใจดี
เตียงไหวไหม
อ่ะ
น้องขึ้นไหม
ไม่ให้ให้คุณแม่อุ้มขึ้นก็ได้
อ่ะมาค่ะ
อุ้มได้ไหม ให้คุณแม่อุ้มขึ้นแล้วมันจะตกโอเคเอาสไลด์ไป
อ่าได้แล้วค่ะ อ๋อ
ไม่ไม่ได้ตัดดูเฉยๆ
ไม่ต้องหันมามองหันหน้าไปฝั่ง
มันเป็นแผลเปื่อยหนูไม่ได้ไปลุยน้ำไหม
ค่ะ ไม่ได้ไปลุยน้ำค่ะแต่ว่าคุณเกาเกาแล้วก็ไม่ไม่หยุดเกานะเกาเรื่อยๆพอมันจะแห้งแล้วก็เกาค่ะพอจะแห้งแล้วก็เกามันก็เลยไม่หาย
อืม
เอาอะไรอะไร
ขอเช็คแผลนิดนึงค่ะมันจะได้
เดี๋ยวคุณหมอจะออกให้
อืม
มันต้องเอาน้ำใส่ก่อนลูกไม่งั้นมันติดแผลมันจะเจ็บ
มันไม่เจ็บค่ะมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
น้ำอะไร
นอนลงนอนลงนอนลง
น้ำอะไร
นี่น้ำเกลือเฉยๆ
น้ำเปล่าเฉยๆน้ำเปล่าเฉยๆไม่แสบ
ไม่แสบลูกไม่แสบ ไม่แสบถ้าคุณหมอไม่เอาน้ำใส่เดี๋ยวมันจะติดแผลหนูนะเนี่ย
เอาลงเอานอนลงนอนลงไม่เจ็บไม่เจ็บหรอกค่ะ โอ้โหต้อง
อะไร
ต้องแข็งแรงสิไหนบอกจะไม่เจ็บไหนแต่ว่าไม่ร้องไงมาหาคุณหมอจะไม่ร้องเลย
โอ้ย
คุณครูเอาไอ้นี่ มันก็ติดแผล
ปวด
เดี๋ยวนะลูกนะแป๊บนึง้ลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ อดทนนิดนึงอดทนนิดนึง
อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูเดี๋ยวลูกเดี๋ยวยังแกะออกไม่ได้
ก้มลงสิล่ะลูกก้มลงไหนก้มลง
เอ้ยคุณแม่จับให้หน่อยค่ะ
เจ็บไหมคะเจ็บไหมไม่มิ้นยืนก่อนนี่เจ็บไหมคะ
ตัวเลยจะไป
เจ็บไหมคะ
หนูไม่ได้เห็น
น้องใหม่เจ็บไหมคะอุ้ยเจ็บนิดเดียวเองเหรอคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพัทรนันท์วิทยาค่ะ อ้าวไปเลย
สียา
จ้า ไปให้ยาคุณหมอให้ยา
ใส่แมสหน่อยลูกคุณหมอเสี่ยงสูงทุกวันเลย
ใส่แมสหน่อยค่ะ
นะคะ
<laughs> น้องปีใหม่ใส่แมสหน่อยค่ะ
เอาแมสขึ้นหน่อยค่ะ
นี่รอเอายากับคุณคุณหมอ
อะไรอะไร
เอายาค่ะ ยาที่เป็นแผลไง
วิศรียาสามสิบหกหมู่สี่นะ
จ้า ค่ะค่ะ
หนูแพ้ยาอะไรไหมลูก
ไม่
ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อแพ้ไหม
อะไรก็ได้ แพ้
แพ้เหรอ
ไม่
จะกินได้ไหมเนาะทีนี้
ไม่
ไม่ได้แพ้
<laughs>
ไม่ได้แพ้อ่า
ไม่แพ้กินได้อยู่ค่ะอุ๊ย
สิบหกกิโลเนาะทีนี้เราไม่กลัวเนาะ
จ้ะ <laughs>
ทีนี้ไม่กลัวเหรอฮะ ไม่กลัวเหรอทีนี้ใส่แมสหน่อยลูกใส่แมสหน่อย
อืมใส่แมสหน่อยค่ะปิดจมูกหน่อยเร็วคุณหมอ เสี่ยงติดโควิดนั่นนี่ถอยออกมาเร็ว
อืม
ถอยออกมาค่ะ
เดี๋ยวได้โควิดกับหมอไปด้วยนะ
<laughs> มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปจับทำไมหนับไม้ ของคุณหมอคุณหมอไว้ทำงาน
อ่ะอันนี้เป็นยาแก้คันนะคะแก้แพ้แก้คันกินหนึ่งช้อนสามเวลานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ผสมน้ำให้ถึงขีดแก้วนี้ก่อนแล้วก็ให้กินหนึ่งช้อนก่อนอาหารสี่เวลานะ
ค่ะ ค่ะ
เช้าเที่ยงเย็นกับนอนอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณคุณหมอก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ช้อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่าถือเอาถือเอายาของตัวเองค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนค่ะ
อันนี้ฝาแฝดเหรอคะทำไมเข้ากันเลย
ค่ะ พี่กับน้องค่ะ
ไปมาจากเมืองการ์ตูน
อ่า อ่า นี่ขอบคุณค่ะคุณครูหมอก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พวกเรามาหาโรงพยาบาลคนหมอไม่ได้ตัดขานะคะ แต่ว่า
คุณหมอใจดีไหมคะ
หมอใจดีอยู่แต่ว่า
ค่ะ
คนหมอทำขาอย่างเดียว
คุณหมอทำแผลให้น้องใหม่นะคะนี่ค่ะ
ทำแผล
คุณหมอทำแผลให้น้องใหม่
หมอทำทำแผลเหมือนหนูคุณครูน้องใหม่เลยค่ะ
อ่า คุณหมอทำแผลให้ อ๋อ คุณหมอทำแผลให้น้องใหม่เหรอคะ ได้อะไรด้วยคะ นี่ได้อะไรด้วย
ได้ยาดูได้ยา
ได้ยาใช่ไหมคะ ยาสองขวด
ใช่
โอ
คุณคุ้ณครูเขาก็มีอันทำแผล
อ๋อ คุณหมอก็มีทำแผล คุณครูก็ทำแผลให้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห ขอบคุณคุณหมอไหมคะ
ถ้าหนูอะไปไปทำอะไรคุณแล้วหนูอะคิดว่ายุงมันจะกัดหนูอยู่
อ๋อ คราวนี้หนูจะเกาไหมคะ
ไม่เขา
คราวนี้ไม่เกานะคะ ถ้าเกานี่มันจะเลือดออกอีกนะ มันจะได้ตัดขานะ โอเคสำหรับคลิปนี้น้องใหม่ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน
ถ้า
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย